จากการเราทุกข์ทุกข์เพราะ เราไปกังวลเรื่อง หัวล้านเราเนี่ย
อือฮึ
จะไปไหนมาไหนเราก็กังวล พอมาสักปุ๊บ มันจะหายกังวลแล้วครับ
ค่ะ
เรามีความมั่นใจแล้วมันจะมีความสุขขึ้นมาเลย
อืม สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกค้ามาจากไหนคะ
มาจากบางพลีครับ สมุทรปราการครับ
ค่ะ มีปัญหาส่วนไหนบ้างคะที่อยากทำ SMP ปกปิดนะคะ
ก็มี ข้างหน้าครับ แล้วก็ตรงตรงกลางกลางหัวครับ
ค่ะ รบกวนขอดูรายละเอียดนิดนึงนะคะ รบกวนหมุนให้หน่อยค่ะ ค่ะ มีการทำสีนะคะ เดี๋ยวนะคะ ขอด้านหลัง ค่ะ
ใช้ยายาปลูกครับ แต่มันก็ขึ้นอยู่แต่มันมัน มันก็ขึ้นน้อยอะครับ แล้วมันก็ร่วงลงไปอีกเหมือนเดิม
อืม ค่ะ ตอนนี้ก็ตัดผมและทำความสะอาดหนังศีรษะ พร้อมที่จะออกแบบทรงแล้วค่ะ รบกวนขอดูด้านหลังหน่อยนะคะ ค่ะ ด้านหลังขาว เป็นไข่ดาวนะคะ ทรงที่เลือกเป็นทรงพี่แบงค์ซึ่งมีขอบกันชัดเจนค่ะ ค่ะ นี่คือหลังเสร็จใหม่ๆเลยนะคะ ครั้งแรกค่ะ ก็ บริเวณที่ไม่มีผมนะคะ ก็ดูเหมือนมีรากผมขึ้นมาแล้วค่ะ
ดูเหมือนผมของจริงเลยครับรากของจริงเลยครับ
อ่า โอเค ค่ะ ก็เราทิ้งไว้สองสัปดาห์นะคะ เดี๋ยวกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ค่ะ นี่คือผลจากการสักครั้งแรกนะคะ สองสัปดาห์ค่ะ สะเก็ดหลุดแล้วผิวเข้าสู่สภาพปกติแล้วนะคะ
ตอนแรกเป็นเพื่อนสนิทกันนี่แหละครับ อีกอีกคนนึงเขาก็รู้แล้วแหละว่าผมไปสักมาแต่อีกคนนึงเขาก็ยังไม่รู้ไงครับ ทีนี้เขาก็ถามว่าไปสักมาเหรอ ผมก็บอกใช่ครับผมไปสักมา ทีนี้ อีกคนนึงเขาก็ยังไม่รู้เขาก็เลยว่าเอ้าไหน ยังไม่เห็นรอยเลยไปสักน้ำมันมาเหรอเขาบอก ผมก็เลยโกหกเขาไปอีกว่าเนี่ยสักหนุมานเต็มหัวเลยเนี่ยไม่เห็นเหรอ
อ๋อค่ะ
เขาไม่รู้เลยครับ ขนาดเล่นด้วยกันทุกวันนะครับ มันเหมือนเหมือนจริงมากๆเลยครับเขาคิดว่าแบบเอ้าตอนนั้นทำไมไม่มีผมตอนนี้พอตัดแล้วทำไมมันเหมือนมีผม
อ๋อค่ะ
ผมก็ผมก็พูดเล่นไปกับเขาอะไรผมเล็กหรือเปล่า ผมก็แกล้งเขาไป
อ๋อ ค่ะ เขาก็ไม่รู้ว่าสัก
ใช่เขาไม่รู้ว่าสัก
ค่ะ ไข่ดาวไม่ คือเหลือน้อยมาก เนี่ยเหลือนิดนึง
ใช่
สุดยอดเลยค่ะ อ่ะหมุนค่ะ
ข้างหลังแทบแยกไม่ออกเลย
อือฮึ พอใจไหมสำหรับครั้งแรก กี่เปอร์เซ็นต์คะ
ก็ให้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ เป็นตัวเลขที่ดีค่ะ นี่คือผลจากการสักครั้งแรก สิบสี่ วันค่ะ คือสีที่ติดอยู่จริงนะคะ ครั้งที่สองเรามีการปรับขอบจรให้คล้ายพี่แบงค์มากขึ้นนะคะ ให้เหมือนแบบที่ให้มาเป๊ะค่ะ
แตกต่างมากเลยครับ ผมรู้สึกแบบมั่นใจขึ้นมา เกือบเกือบร้อยแล้วครับ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ มีแววพี่แบงค์ขึ้นมาเต็มที่แล้วนะ แต่ว่าก็ขาดความเข้มอยู่เล็กน้อยนะคะ feedback เป็นไงบ้างคะสำหรับครั้งที่สองค่ะ
ครั้งที่สอง เพื่อนก็เรียกพี่แบงค์เลยครับ
ค่ะ เปิดตัวหรือยัง
<laughs> ก็มีโพสต์โพสต์โพสต์บ้าง
ค่ะ
แต่ยังไม่เยอะ
feedback ดีไหม
ครับ
ความมั่นใจกลับมามากน้อยแค่ไหนแล้วคะตอนนี้
กลับมาเกือบหมดแล้วครับ เพราะ
เกือบหมดเลย
เขาไม่ล้อแล้วครับ
ค่ะ
เขาไปล้อแบบใหม่จากที่เคยล้อแบบ ไอ้มีดวงอาทิตย์อีกดวงหนึ่งอย่างนี้เขาก็มาล้อแบบหลวงพี่อย่างเงี้ยครับเขาแบบสึกมาใหม่เขาก็เรียกหลวงพี่หลวงพี่
ค่ะ คือด้านหลังครั้งที่สองนะคะ Amazing มากเลยค่ะ เอาจริงคือถ้าคนไม่รู้ก็คือจะมองไม่ออกเลยว่า มันคือการสักค่ะ ถ้าใครมารู้มาก่อนว่าเออเราเคยผมบางอะไรเงี้ยค่ะ ขนาดด้วยสายตาของของช่างเองนะคะ ยังแทบแยกไม่ออกเลยว่าส่วนไหนคือส่วนที่เราสัก ตอนนี้เสร็จครั้งที่สามแล้วความรู้สึกเป็นไงบ้างคะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วสำหรับความมั่นใจเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ สำหรับความแดงกี่วันหายคะ
ประมาณ สามสี่วันได้มั้ง
ค่ะ
ประมาณนี้แหละครับ
สามสี่วันเนาะ
ครับ
ความแดงของเขาเนี่ยจะแดงกว่านี้ไหมคะ หรือว่าขนาดนี้แต่ว่าสามสี่วันหาย
มันมันเริ่มจางจางๆลง
อ๋อ ความแดงเริ่มจางลงแต่ก็ยังมีอยู่ใช่ไหม
แต่ว่ามันมันก็ยังมีแบบบางจุดที่มันแดงอยู่
อ๋อ ค่ะ การทำ SMP แต่ละครั้งเนี่ย ไปทำงานแล้วผิดสังเกตไหมคะ
มันก็
สำหรับความแดงเนาะ
ครับ แรกๆไปทำงานมันก็จะ แดงๆหน่อย
ค่ะ
มันก็พอหลังๆมามันก็จะเริ่มหาย
ค่ะ ความดำของหมึกที่เราสักไปก็จะดูเข้มขึ้นและความความแดงก็จะเริ่มลดลง
ความเนียน ความสมจริง ครอบครัวเห็นยังไงบ้างคะ
ปกติก็ไม่ได้อยู่กับแม่ ก็อยู่คนละที่กัน อาทิตย์ที่แล้วแม่ก็มามามาเที่ยวหา แม่เขาก็ เหมือนไม่รู้นะว่าว่าผมทำมา แต่พ่อพ่อพ่อเขาก็มองอยู่แต่เขาไม่กล้าถามเท่าไหร่
อืม
เขาก็มองมอง
สรุปแม่ก็ไม่ได้แม่แม่แม่ก็ไม่รู้
แม่ก็ไม่รู้ พ่อก็ไม่รู้เพราะว่าผมยังไม่ได้บอก
ค่ะ อืม แต่ก็มองมองอยู่เฉย
แต่ ก็มองอยู่เพราะว่าเขาก็จะผิดสังเกตตอนแรกมันก็บาง
ๆอืม
แต่เหมือนมันหนาขึ้นไงเขาก็มีพ่อพ่อก็มองแต่แม่แม่เขาก็ไม่รู้อ่ะไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
เหมือน
แล้วทักไหมทำไมตัดผมสั้นอะไรอย่างเงี้ยทักไหม
ตอนแรกผมก็ย้อมย้อมผมทองแล้วก็ พอผมตัดผมสั้นไปแม่ก็บอกเออเอาแบบนี้แหละมันคือแล้วไม่ต้องไปย้อมหรอกครับ
อ๋อคือแล้วดีดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม ใช่ใช่
โอเคค่ะอันนี้ก็คือขนาดแม่และพ่อเนาะก็ยังไม่รู้ว่าเราสัก
ยังยังไม่รู้เลย
ก็คนรอบข้างก็คงจะไม่รู้แน่นอนค่ะ
ใช่
ฝากอะไรถึงคนที่มีปัญหาเหมือนกันไหมคะ
ผมว่ามาเลยครับไม่ต้องรอช้าเลยครับถ้ามาแล้วปุ๊บ ชีวิตเราเปลี่ยน มีความมั่นใจขึ้นกล้าไปไหนต่อไหนแล้วก็ กล้าถ่ายรูปอะครับ
ค่ะก็ถ่ายรูปมากขึ้น
<laughs> ใช่
ค่ะ
เราจะรู้ว่าความสุข
ที่ได้จากความมั่นใจ
ใช่เราจะมั่นใจแล้วก็มีความสุขขึ้นทันทีเลย
ค่ะ ค่ะเห็นว่าชอบร้องเพลง
อืมก็มีบ้าง
<laughs> เป็นไงคะความความมั่นใจจากการร้องเพลงเกิดขึ้นแค่ไหนคะตอนนี้
ก็เต็มแล้วครับแต่ก่อนตอนร้องเพลงก็ใส่หมวกบ้างแล้วก็ถ่ายไม่ให้เห็นหัวบ้าง
ค่ะ
แต่พอสักไปครั้งที่สองปุ๊บผมก็เปิดเต็มที่เลยครับ
ค่ะ
Oh God, please tell me I'm not the only one who's in this situation. Just when I think of you, my fingers started shaking. I've known you for two days, I'm sorry, I forgot your name, and it's not your fault, but just believe my heart is breaking into two, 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 two. I want you.